สวัสดีครับ ก็ผม Apirom วงศ์สกุลยานนท์นะครับ ก็สมัครเป็น Mobility Group 1 แต่ว่าเป็นเหมือน ไป คล้ายๆแลกเปลี่ยนเหมือนไปทำงานวิจัยอะฮะที่จะไปก็คืออิตาลีนะฮะที่มิลานก็ University of Milan นะครับไปทำด้านเกี่ยวกับ Molecular Medicine ก็คือที่นั่นเขาจะเป็น เหมือนกับว่าเป็นศูนย์ของ ที่เกี่ยวกับตับเกี่ยวกับทางด้านโมเลกุลคือ molecular hepatology ทางด้านตับครับเตรียมตัวนี่ก็คือว่าก็เหมือนกับว่า ตอนที่เรียนอยู่ของ PhD เนี่ยมันจะโปรแกรม มันต้องสอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเราเวลาเราเลือกเราก็เลือกให้มัน match กับโปรแกรมที่เราจะเลือกอะฮะก็มันก็จะง่ายก็คือก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มก็คือจากเดิมเท่าไหร่ก็คือว่าเราสมัครไอ้ที่คิดว่าตรงกับ field ของเราเขาก็จะเลือกเราง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เขียนพวกรายละเอียดเกี่ยวกับว่าเราจะไปทำอะไรที่นู่นก็เหมือนกับว่าถ้าเขียนให้ดูแบบน่าสนใจหน่อยก็แบบเขาก็คิดว่าน่าจะเลือกเราง่ายขึ้นนะครับก็คิดว่าที่ไปยุโรปเนี่ยมันเหมือนเป็นโอกาสของเราที่ว่าเราจะได้ไปเหมือนเปิดหูเปิดตาต่างประเทศทำให้เราได้ เจอวัฒนธรรมใหม่ๆคล้ายๆว่าถ้าเราอยู่แต่ในประเทศเราก็อาจจะพลาดโอกาสบางอย่างเช่นการเรียนรู้หรือว่าการมีเพื่อนต่างประเทศ การไปดูวัฒนธรรมเขาอะ ครับก็จะมีส่วนนี้ที่เข้ามาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าไปที่ เหมือนต่างประเทศเราก็จะเหมือนไปสร้าง connection กับที่ประเทศนั้นก็จะ เหมือนที่ตอนกะว่าจะไปทำพวกงานวิจัยก็คิดว่า เหมือน ทางด้านนู้นงานวิจัยเขาก็อุปกรณ์อะไรก็น่าจะพร้อมค่อนข้างพร้อมมากกว่าด้านนี้ก็คือว่า ไปสร้างทั้ง connection แล้วก็ไปดูว่าเทคโนโลยีที่นู่นเขาเป็นยังไงกันต่างจากประเทศเราแบบไหนยังไง ก็คือว่ากลับมาก็คือก็จะนำความรู้ที่เกี่ยวกับที่ไปทำวิจัยเนี่ยกลับมาเหมือนกับว่าใช้กับงานที่ทำอยู่ก็คือเพราะว่าตอนนี้ก็ ทำงานอยู่แล้วเกี่ยวกับด้านงานวิจัยอะไรพวกนี้ก็คือถ้ากลับมาก็นำความรู้ส่วนนี้กลับมาใช้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ถ้ามี connection ก็อาจจะแบบทำเป็นวิจัยร่วมอะไรอย่างเงี้ยครับก็สำหรับทุน Erasmus Mundus เนี่ยก็เป็นโอกาสดีสำหรับทุกคน เพราะว่าเหมือนกับว่ามันค่อนข้างกว้างที่เหมือนไม่จำเป็นต้องจำกัด field ที่จะเลือกก็คือใครก็ได้ส่วนใหญ่ แล้วก็ตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอกหรือ postdoc หรือว่าเป็น staff แล้วก็สามารถมา apply ทุนนี้ได้ ซึ่งเปิดโอกาสให้เรา ไปต่างประเทศได้โดยที่เหมือนกับว่า เราไม่ต้องมีต้นทุนอยู่เดิม เพราะว่าเขาจะจัดหาทุนอะไรให้เราไป แล้วก็เป็นโอกาสที่ ได้ไปพบปะ กับ วัฒนธรรมใหม่ๆ ได้เรียนรู้ภาษาได้รู้จักคนมากขึ้นเปิดหูเปิดตา แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกัน